กินหยังน้อบาดนี้แกะปากแจ๊บๆนี่
งวด แปดศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดหก
แปดศูนย์เก้ากับเจ็ดหก
ครับผมแปดศูนย์เก้ากับเจ็ดหก
โอ้เนาะหิวข้าวหลาย อายุร้อยสามสิบปีเด้อค่ะ
ร้อยสามสิบปี
มีอิหยังขาดเหลือบ่เจ้าแม่เอ้ยหิวข้าวอย่างเดียว
ข้าวอืม
อืม
อยากได้อะไรไหมเนาะ
เจ้าแม่อยากได้อะไรบ่น้อนี่
อยากกินข้าว
โอ
อยากกิน้แต่ข้าว
อยากกินข้าว
อย่างอื่น
สงสัยจะอดนานโตนี่นะได้กินข้าวนี่
สะดวกสบายหมดเนาะ
แม่อยากกินข้าวบ่ครับ
โอ้
อืมเจ็ด
มีหยังสิบอกลูกบอกหลานแน่บ่เจ้าแม่บ่มี
หก
อืม
งวดแรกก็ขอ
ขอให้ตรงๆเนาะ
ครับ อิ่มบ่ล่ะกินข้าวอ่ะ
อิ่มแล้วเนาะอ่าโอเค แม่นบอกแม่ แม่แม่มะนี
แมนบ่แมน
แม่มณ
แม่มณี
ี
แม่นบอกครับ แม่นอยู่เนาะอ่าอ่าแปดศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดหกนะครับอ่าแม่มานี่เด้อ
เจ็ด เจ็ดหกเจ็ดเก้าเพราะว่ามีหางลงพร้อมแปดศูนย์เก้าโอ้
มาเข่าล่าง ขัดเลย
ไปแล้วบ่นี่
อืมอ่าแม่ไปแล้วบ่ครับ
โอ้ สาธุสาธุ
สาธุ สาธ
โอ้ สาธุสาธุเด้อ
ุ
โอ้
แปดศูนย์เก้าแล้วก็แล้วก็เจ็ดหกเด้อ
นี่ครับแปดศูนย์เก้าโอ้เจ็ดเนี่ยทำไมดูยากแท้เจ็ดเนี่ย
นี่ไงเลขหกเลขเก้าด้วย
เออฮะ
เลขเจ็ดนี่มันเป็นแบบปริศนาเนาะ
เออ แบบปริศนา
นี่เลขหกมาอย่างนี้ แล้วมาหัวนี่ก็เป็นเลขเก้าได้
อืม
อันนี้ก็เลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งได้
อืม
เก้าหกใช่ไหม ถ้าเป็นเก้า
ใช่โอ้ยนี่มันเป็นเลขหกได้ แล้วก็เป็นเลขเก้าลงไปนี่ ได้ปริศนาได้เนี่ยอันเนี้ย
อืม
มันก็เป็นหนึ่งเก้าหกใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นสามตัวนะ
นี่ครับสิบหกกรกฎาคมครับ
เออแม่ล่างซื้อหยังก่อนผม
จัดเลยครับ
แม่ล่าง
หลงลืมเลย
แม่ล่างชื่อแม่ล่างอะไรนะ
ศูนย์
ในร่างนี้
แปดศูนย์หก
ฮะ
ฮะ แม่นางนิด แม่ล่างนิด แม่ล่างนิดนะคะ
ครับครับหันมาฝั่งนี้หน่อยครับ
ลูกตะเคียนทองนะคะแม่
เออนะครับคุณผู้ชมอ่ะ
เออตอนนั้นก็
มณี
อ่า
อ่ะ
นะครับ
เจ็ด
นะครับ
อายุ
ก็ชัดเจนเนาะ
ส่วนแม่ล่างนิด
อายุร้อย
เจ็ดหก
นะครับ
นะครับ
หรือ
สามสิบ
แม่ล่าง
ก็เก้า
ก็
นิด
หกครับ
ลองลองแปลเอาเองเนาะครับคุณผู้ชมว่าจะได้ตัวไหนมั่ง
นะครับให้โชคแล้วเด้อนี่คือคือแม่ตะเคียน
ครับก็เป็นร่างแม่นิดเนาะนะครับได้มา
แม่ตะเคียนมณีนะครับเข้าล่างนะครับคุณผู้ชมเข้าล่างได้เลข
เอ่อเข้า เข้าร่างได้เลข
แปด
ศูนย์เก้า
ศูนย์ เก้าแล้วก็เจ็ด
เจ็ดหก
หกนะครับแปดศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดหก
หรือก็
ครับ
หรือ
นะครับ
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับใส่
หรือเก้าหกเนี้ย
ดุลใส่เอ่อวิจารณญาณในการรับชมเนาะมันมันสุขุทุกคนครับผม
อ่าต้องใช้นวิญญาณในการรับชมครับ
อ่า เนาะตะเคียนมณี
โอเค โอเคเนาะ
หอด
แม่ล่างอ่ะสิบปี
อืมไปฝากร้อยสามสิบเนาะ
ร้อยสามสิบปีนะคะเนาะแม่ตะเคียนมณีนะคะเนาะ
ร้อยสี่ปี
ไม่กุหลาบมันไม่ค่อยพูด
นี่นะคะ
ในความฝันน่ะ
อืม
เป็นที่แบบนี้เลย เป็นล้อมรั้วแบบนี้เลยก็เลยว่าเอ๊ะมันใช่ที่เดียวกันหรือเปล่าเลยเราต้องไปดูแล้วว่ามันใช่ที่เดียวกันหรือเปล่า
อืม อืม
ในฝันน่ะ เป็นเป็นผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงไปขอเลขกับผู้หญิงเขาก็เลยว่า ถ้าอยากได้ให้มาเอาที่นี่
อืม
ขอเขาแล้วนะเขาไม่ให้เขาบอกว่าถ้าอยากได้ให้มาเอาที่นี่
อ๋อให้มาเอาที่นี่
ก็เลยก็เลยว่า เอ๊ะที่นี่มันที่ไหนเนาะคิดไม่ออกพอมาเห็นอ๋อมันมีรั้วมีอะไร
ใช่เลยใช่ไหม
ตรงกับตรงกับความฝันเลย
ก็เลยใช่เลยตรงกับความฝันเลย
อ๋อ
เพราะว่าเคยฝันแบบนี้ทีหนึ่งก็
อืม
ก็ตรงมากเลย
อืมเป๊ะๆเลยเนาะ
อืม
ใช่
วันนี้เป๊ะอีกเด้อ
งวดนี้ก็เป๊ะอีก
โอเค
สาธ
สาธุ สาธุ
ุ
ครับ
อ่า